ท่องเที่ยวพบพระหน้าฝนมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ครับท่องเที่ยวพบพระหน้าฝนก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะครับ แล้วก็จะเป็น สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เพิ่งจะเปิดวันนี้นะครับ ก็เป็นแกะนะครับ เป็นแกะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เจ้าของสวนก็ นำมาไว้ที่สวนเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการเปิดวันแรกของพวกเรานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ แกะนะครับ น้องแกะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเชื่องนะครับ เราสามารถเดินไปใกล้ ๆ แล้วก็ไปสัมผัสไปให้อาหาร ได้ต่างๆนะครับ
มีสโลแกนอะไรไหมครับ ที่แบบนึกถึงพบพระต้องประมาณนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อยากจะเรียนว่าพบพระเที่ยวได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ทุกฤดูโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะคะให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพบพระเห็นบรรยากาศของสายหมอก แล้วก็ความงดงามของขุนเขา สุขทันทีที่เที่ยวพบพระค่ะ
โอเค เห็นไหมโอเคเนาะ
ตกใจ
เขียวครับ
จัดสายกระเป๋าเลยอะ
ป้อนที่มือได้เลย
ท่านนายอำเภอให้ดีกว่า
ครับตัวไหน
ป้อนที่มือนะครับ
ฟาร์มแกะ นี่ยกสูงสูง
กันแล้วนะครับวันนี้ เป็นวันแรกที่
มีเอา
ฟาร์มแกะในไร่โมริยาแห่งนี้เปิดนะครับท่านนายอำเภอ พบพระท่านผอททท่องเที่ยวจังหวัดตากก็มาร่วมด้วยนะครับ ท่านที่สนใจขับรถมาที่
โอ้เอาใจเย็นใจเย็น
44 อยู่ตรงข้ามสวนส้มร่มเกล้าครับ
ตัวใหญ่นี่กินเก่งอะ
ในสวนโมริยา
เราต้องแบ่งกันนะ
เปิดมาแล้ว2 ปี ปีนี้ปีที่3ก็เริ่มมีการนำ
เดี๋ยว
แกะสายพันธุ์ เมอริโนมาจากออสเตรเลียนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่
จะกระโดดใส่แล้ว
มีการเปิดฟาร์มแกะแห่งนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ใน
ต้องทำตัวให้รักแกะนะ
ท่านใดสนใจขับรถมาที่กม 44 เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะ มา
ถูแขนเราก็นึกว่า
นะครับ